สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศ หกโมงแรงไล่วัวเข้าคอกนะครับ นี่นะครับ พาเบิ่งพื้นที่เลี้ยงวัวเขานะครับ พื้นที่เลี้ยงวัวของเขาเนาะครับ อีกแปลงหนึ่ง อยู่หลังเฮียนนะครับ นี่ คอกงัวนะครับนี่เฮียน แล้วผู้ใดที่เคยนี่นะครับ หลังจากมองที่ว่าปลูกหญ้าไว้แล้วก็ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ก็สิไล่มานี่นะครับไล่ ทะลุจาก ประตูหลังบ้าน ประตูหน้าบ้านเข้ามาเลยครับ หลังเฮียนนะครับ หลังเฮียนก็ติดกับธงหน้านะครับธง ก็คือนี่คอกงัวเฮาแหละครับนี่ ฟังพุ่นก็เป็นเครื่องที่อาบอันนี้ก็เป็นคอกงัวเอ้ย อาขวงเอ้ยส้นดัก นี่นะครับ งัวหน่อยนะครับ นี่นะครับ มองหันไปสานะครับ นี่นะครับเขาก็จะมาปล่อยไว้อยู่นี่ก่อน ก่อนสิเขาคอก ประมาณเจ็ดไร่ มองหน้านะครับแต่รวมเบิดกับเทิงสระกับสิบสี่ไร่เอ้ยสิบเอ็ดไร่สระสี่ไร่นะครับแต่มันตื่นนะครับ เขาก็จะมาปล่อยไว้นี่ก่อนนะครับไล่ออกมาจาก หมองพุ่นนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับเลี้ยงวัวเขา พายางเบิ่งกัน ตอนแรกนะครับเลิกงานมานะครับ อืมหมองนี้ล้อมว่าสิปลูก ของกินก็บ่ได้ปลูกนะครับ เป็นติดหลังบ้านนะครับ ทะลุหลังบ้านออกมาเลย มาดูสระนะครับ เรียวๆกันไปเลยไม่มีตัดต่อนะครับ ต้นผักหวานครับเนี่ย บางพักบางต้นผักหวาน งัวก็กินดีกันครับนี่ เหงาผักหวานเลยนะครับ ปลูกเองนะครับต้นนี้ ผู้ใดเคยเห็นคลิปก็สิอยู่นี่แหละครับนี่ต้นผักหวาน ปลูกไว้กับต้นแค่นะครับต้นแค่ ดอกแค่ แค่บ้านเขานะครับ นี่เนาะครับสระครับ สระพื้นที่สี่ไร่ มีแต่หญ้าใส่ แล้วก็ตื้น ม่วงนะครับพระชม ม่วงกะล่อนครับ ม่วงกะล่อนก็บงม่วงแก้วนะครับ เป็นหน่วยแล้วก็มี ต้นนะครับเขาก็ปล่อยมาเนี่ยครับ สี่โมงแรงเขาก็ไปปล่อยจากคุณเอามาขังไว้อยู่นี่ก็ มาเล่มอยู่นี่แหละครับก้อนที่เขาเคาะ ในตาในจักหน่อยนะครับ โอ้สระบ่มีหยังนะครับ บ่มีเงินทุนบูรณะครับ คือลอตเตอรี่ที่หนึ่งสิ ขุดให้ลงเลยกว่านี้อยู่ครับ ก็จะเจ็ดแปดเมตรพุ่นแล้วครับเนี่ย ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็โม่ไปซื้อๆนะครับมาไปเบิ้ง สระสี่เมตรเท่ากับ น้ำก็เก็บได้บ่หลายปานใดเนาะครับเพราะว่ามันบ่ลึกเนาะครับ ยาวไปน้ำหลังบ้านไปนี่เนาะครับอู้ ติดวัดเนาะครับคุณเห็นแต่ เสียนพระเจ้าใหญ่พุ่นนะครับติดวัดนะครับ บ้านเฮาเป็นคุ้มติดวัดนะครับ วัดกับมองที่เฮาเคยไปตากเขาครับ ตากเขาประจำ อ่าอยู่เทิงคู่สาก็มีกระท่อมน้อยหลังนึงนะครับ ตะกี้บ่ทันย้ายบ้านออกมาพี่นะครับก็เฮ็ดกระท่อมน้อยไป นะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศของเฮา งัวก็จะปล่อยมันเล่มโยงสิแหละครับ หญ้าก็บ่มีแล้วครับเล่ม เฟี้ยงกับเบิดแล้วครับเนี่ย กำลังไถดีๆด้วยนะครับเพราะว่างัวสิบกว่าตัวนี่ลุยซุมือนี่โอ้ดีครับครับเนี่ย เฟี้ยงแปลนริบ ดาตรงนี้เคยทีว่าเฮ็ดนาหยอดนะครับเนี่ย ที่ที่ผมถ่ายแล้วคลิปอยู่ในช่องผมนะครับ ที่เฮ็ดนาหยอดนะครับ นี่เนาะครับอันนี้เป็นหลังบ้านของงัวผมนะครับนี่ ให้เบิ่งนะครับ ซ้ายก็เฮ็ดขึ้นหม่องเก็บไม้ไว้ที่ว่า เขามีไม้เหลือจากที่เขา เอามาไว้นี่ไม้นะครับ นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง อยู่ประมาณนี้แหละครับเขาปล่อยมาแล้วเขาก็นั่งทานอนเล่นอยู่ในบ้านทาแล้วครับ พอหาโมงหกโมงก็หาอะไรเขาคอกก็ ซับหัวหันทีมอายกินครับซับหันทีมอาย บรรยากาศนะครับ ลัดง้อกัน นี่นะครับ ยายไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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  เลี้ยวนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งัวกับเขามานะครับมองสีเขาเนาะพี่เคยมาจะสีเขาไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเฮ้ย ไปไปไปอย่าเขามาเอ้ยเจ็บเล็บเจ็บ ขา เดี๋ยวมองนี้ก็สีล้อมไว้นะครับ สีล้อมรัดไว้นี่นะครับเนี่ยจากนี่ดึงมานี่หอดปากคอกของเขาสีล้อมไว้ รัดไว้นะครับ ว่าให้งัวเขามาในพื้นที่ของเขาเฮ็ดไว้ได้เนาะ มีโรงสีหน่อยกับเครื่องที่เอ็มไออยู่นี่นะครับ งัวพอมัน คำแล้วมันก็สิเข้ามาในบ้านเนี่ยนะครับที่ นะครับ อันนั้นคอกที่เคยนะครับมีงัว ของเพิ่นแม่ดำแม่นะครับกำลังย่างมากับลูกจอยๆตัวหนึ่ง บ่มีน้ำนมนะครับ บ่ค่อยมีน้ำนม บรรยากาศกว้างๆนะครับ บรรยากาศกว้างๆก่อนสิ เราให้งัวกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยสิไล่เขาคอก นะครับ บุกเข้าไปห้างปุ่นนะครับเคยไปนี่ กินแล้วก็จะไม่กินฟางอยู่แถวนี้นะครับอันนี้ก็ไม่กินเฟี้ยงค่าห้างเพิ่นนะครับ เนี่ยฟางอันนี้ฟางของพี่เคยนะครับเราเอาฟางไว้ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ โอ้โหน้ำจ้ะ ว่ากันใช่ไหม เอ้ยตัวนี้ทองไปวะ โอ้ตัวนี้ยังนะครับตัวนี้ยังไม่ทันขึ้นนะครับงัวสาวนะตัวคุณถอยครับ อันนี้งัวสาวอันนี้ก็งัวสาวอันนี้ก็งัวปีหนึ่ง สิบเอ็ดสิบสิบสามเดือนแล้วสิบสามสิบสี่เดือนแล้วแม่มันสิออกเดือนเนี่ยครับปลายเดือนมีนาเนี่ยครับอีกเดือนหนึ่งก็ออกแล้ว โอ้ทางพุ่นนะครับ โอ้โอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมไล่งัวขอคอกก่อนโอเคผมสวัสดีครับ